ในตลาดบ้านเดี่ยวเนี่ย AP ถือเป็น Developer ที่ครองส่วนแบ่งตลาดมากที่สุด จุดยืนของการ Develop อสังหาแนวราบของเขาเนี่ยก็คือบ้านที่เข้าใจชีวิต วันนี้ Condonewb จึงพาทุกคนมาอยู่กันที่โครงการ The City พระราม 9 รามคำแหง โครงการบ้านเดี่ยวแบรนด์ The City ซึ่งถือว่าเป็นแบรนด์ High-End ที่สร้างชื่อเสียงให้กับ AP เป็นอย่างมาก ด้านในโครงการจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน ชื่อโครงการ The City เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะบ่งบอกอยู่แล้วว่าถึงแม้จะเป็นอสังหาริมทรัพย์แนวราบที่ต้องใช้ที่ดินผืนค่อนข้างใหญ่ในการพัฒนาเนี่ยแต่ว่าตัวโครงการก็จะมีความเป็น City Home เป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่ค่อนข้างจะใกล้เมือง และก็ใกล้กับความสะดวกสบายในหลายๆอย่างเลยครับยืนยันได้จากที่ดินของตัวโครงการ The City พระราม 9 รามคำแหงโครงการนี้นะครับซึ่งที่ดินของตัวโครงการเนี่ยจะอยู่ติดกับถนนคู่ขนานวงแหวนกาญจนาภิเษกก็ตามชื่อเลยครับเป็นถนนที่ตีคู่ไปกับทางด่วนกาญจนาภิเษกวงแหวนตะวันออก ซึ่งนอกจากจะเข้าออกทางด่วนได้สะดวกเข้าออกเมืองผ่านทางด่วนได้อย่างรวดเร็วแล้วเนี่ยถนนคู่ขนานทางด่วนกาญจนาภิเษกเส้นนี้เนี่ยยังเชื่อมต่อถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้ากับถนนรามคำแหงเข้าด้วยกันด้วยครับฉะนั้นการเข้าออกโครงการนะครับสำหรับรถยนต์ส่วนตัวเนี่ยเราก็สามารถเข้าออกได้จากทั้ง2เส้นทางเลย โดยถ้าเกิดเข้ามาจากรามคำแหงเนี่ยก็ใช้ซอยรามคำแหง118 ได้เลยครับส่วนการเดินทางด้วยการขนส่งสาธารณะนะครับในอนาคตเนี่ยก็จะมีให้ใช้กันได้อย่างหลากหลายเลยครับเพราะว่าในช่วงประมาณปี 67 นะครับรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันออกสู่วัฒนธรรมมีนบุรีเนี่ยก็จะสร้างเสร็จ และสถานีที่อยู่ใกล้กับตัวโครงการที่สุดเนี่ยก็คือสถานีสัมมากรครับอยู่ห่างจากตัวโครงการประมาณสัก 3-5 นาทีเท่านั้นเอง ซึ่งต้องไม่ลืมนะครับว่านี่เป็นโครงการแนวราบฉะนั้นเนี่ยการอยู่ห่างจากรถไฟฟ้าแค่ประมาณ 1 กิโลเมตรหรือ 3-5 นาทีเนี่ยถือว่าค่อนข้างใกล้มากแล้ว และรถไฟฟ้าสายนี้นะครับก็มีจุด interchange ด้วยกันหลายจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นตัว MRT ศูนย์วัฒนธรรมที่จะเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้า MRT สายสีน้ำเงินนะครับและก็ยังจะสามารถ interchange กับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองโมโนเรลนะครับที่วิ่งจากสำโรงไปยังลาดพร้าวที่สถานีแยกลำสาลีได้ด้วยครับส่วนเรื่องความอุดมสมบูรณ์นะครับทุกคนขอบอกว่าหายห่วงมากๆเนื่องจากว่าตัวถนนรามคำแหงตั้งแต่ซอยที่ 100 กว่าๆเป็นต้นไปเนี่ยมีหมู่บ้านอยู่ค่อนข้างเยอะมาก ถ้าเกิดใครที่เคยขับรถผ่านเส้นทางนี้นะครับจะพบว่าหมู่บ้านเนี่ยตีขนานคู่ไปกับถนนกาญจนาภิเษกเนี่ยยาวไปจนถึงบางนาเลย มันเลยทำให้ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆอย่างโลตัสบิ๊กซีโฮมโปรหรือแม้กระทั่งห้างไลฟ์สไตล์มอลล์อย่างเดอะพาเซลรามคำแหงเนี่ยอยู่ใกล้ๆกับตัวโครงการด้วยครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีโรงเรียนนานาชาติ โรงพยาบาล ตลาด กระจายตัวกันอยู่ในทุกทิศทางเลยด้วย ก็ถือเป็นโครงการแนวราบที่ทำทำเลออกมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ใกล้กับตัวความอุดมสมบูรณ์หลายๆอย่าง แล้วก็มีการเดินทางที่สะดวกสบายทั้ง 2 ด้านเลยด้วยครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยให้ตินาพาทุกคนไปดูตัวข้อมูลโครงการและก็ภาพรวมตัวโครงการกัน และเดี๋ยวกลับมาดูบ้านตัวอย่างข้างหลังเบนนี่เลยครับ
โครงการ The City พระราม 9 รามคำแหง เป็นโครงการบ้านเดี่ยวจาก AP ค่ะ ตั้งอยู่บนพื้นที่ดินขนาด 36 ไร่ค่ะ มีบ้านเดี่ยวในโครงการทั้งหมด 131 ยูนิต ราคาเริ่มต้นที่ 12.9 ล้าน ถึง 25 ล้านบาท โดยแบบบ้านนะคะจะมีทั้งหมด 4 แบบค่ะ ก็คือ Vespertine 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอยเนี่ย 380 ตารางเมตร แบบที่ 2 นะคะ Bright West ค่ะ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอยเนี่ย 330 ตารางเมตร 3 ค่ะ Inscape 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอย 276 ตารางเมตร และสุดท้ายนะคะ Serene ค่ะ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถ พื้นที่ใช้สอยเนี่ย 233 ตารางเมตรค่ะ โดยตัวโครงการนะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสะพานค่ะ รถยนต์ของลูกบ้านนะคะ จะต้องข้ามสะพานเพื่อเข้ามาสู่ Security Gate ทางด้านหลังตรงนี้ของติ๊ดค่ะ โดยจะมีป้อมรปภคอยรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง รถของลูกบ้านจะเข้าออกผ่านระบบ key card access มีไม้กระดกและประตูเหล็กกั้น ถ้าหากเป็นรถของแขกเนี่ยก็แลกบัตรกับรปภค่ะ จะมีระบบแจ้งเตือนลูกบ้านผ่านแอปพลิเคชันคัดสรร และถ้าเรานัดใครมาก็จะบันทึกทะเบียนรถของแขกเอาไว้ รถของแขกเนี่ยก็จะผ่านเข้ามาได้เลยด้วยค่ะ และบริเวณ Security Gate นะคะ ก็จะมี The Clubs ค่ะ ซึ่งเป็น Club House ของโครงการค่ะ และ The Clubs เนี่ยจะประกอบไปด้วย ส่วนแรกนะคะจะเป็นสระว่ายน้ำค่ะ ซึ่งจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือที่แยกสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ค่ะ โดยตัวสระว่ายน้ำจะถูกหลบมุมไปอยู่ด้านในของโครงการเพื่อความเป็นส่วนตัวของลูกบ้าน แถมตัวสระเนี่ยยังเปิดรับวิวพื้นที่สีเขียวของโครงการด้วยค่ะ พร้อมกับมีห้องซาวน่าเอาไว้ให้ลูกบ้านเนี่ยใช้งานอีกด้วย เมื่อขึ้นมาด้านบนนะคะ เราก็จะเจอกับ kids room ค่ะ จะเป็น kids room ขนาดใหญ่ให้เด็กๆได้มาทำกิจกรรมกัน มีห้องอเนกประสงค์ โต๊ะพูลเป็นพื้นที่จัดปาร์ตี้ได้ค่ะ รวมถึงยังมีhome theater room พร้อมอุปกรณ์ที่ทันสมัย สามารถมาดูหนังเสพความบันเทิงกันได้อย่างเป็นส่วนตัวเลย นอกจากนี้ในชั้นเดียวกันนะคะ ก็ยังมีฟิตเนสอีกด้วยค่ะ และยังไม่หมดแค่นี้นะคะ เพราะว่าใน The Club เนี่ยก็ยังมี Co-working Space อีกด้วยค่ะ Co-working เนี่ยออกแบบมาได้ค่อนข้างอเนกประสงค์ค่ะ จะนั่งคุยงานอย่างจริงจัง หรือว่าพูดคุยกันอย่างเป็นกันเองก็สามารถทำได้ค่ะ ซึ่งนอกจาก The Club แล้วนะคะ ทางโครงการเนี่ยเขาก็ยังมีพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่มาให้ด้วยค่ะ เรียกว่า Luna Play Yard ค่ะ ซึ่งเจ้า Luna Play Yard เนี่ยลักษณะจะเป็นสวนกลางแจ้ง เป็นลานกิจกรรมที่ทำกิจกรรมได้หลากหลายค่ะ มีทั้งสนามเด็กเล่นสนามหญ้าโล่งๆ พร้อมปกคลุมด้วยต้นไม้ใหญ่ มี jogging track ล้อมรอบ และไฮไลท์ก็คือ พื้นที่นั่งรูปครึ่งวงกลม ที่เป็น iconic ของ Luna Play Yard นี่เองค่ะ ต่อไปนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูบ้านตัวอย่างกันเลยดีกว่าค่ะ
ต่อไปครับทุกคนเราไปดูบ้านตัวอย่างกันบ้านตัวอย่างที่เป็นพาทุกคนมาดูในวันนี้นะครับเป็นบ้านตัวอย่าง type ที่ใหญ่ที่สุดของตัวโครงการเลยครับชื่อว่าเวสเปอร์ทีนครับโดยแบบบ้านเวสเปอร์ทีนนี้นะครับจะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น พื้นที่ใช้สอย 380 ตารางเมตร โดยส่วนแรกที่จะพาทุกคนไปดูนะครับเป็นพื้นที่จอดรถก่อน พื้นที่จอดรถของบ้าน type เวสเปอร์ทีนเนี่ยสามารถจอดได้ทั้งหมด 3 คัน ในร่มนะครับเป็นการจอดเรียงกัน 3 คันแบบนี้เลย และบริเวณเดียวกันตรงนี้เนี่ยก็ยังมีทางลาดนะครับสำหรับวีลแชร์หรือว่ารถเข็นเด็ก หรือว่าจักรยานเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ทางลาดนี้เพื่อเข้าสู่ ประตูบ้านที่เป็นประตูรองตรงนี้ได้นะครับ แต่ว่าประตูนี้จะเป็นประตูที่ไม่ใช่ประตูหลักของตัวบ้านนะครับ ประตูหลักเนี่ยจะอยู่ทางด้านซ้ายมือของเบนนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปด้านในนะครับ ขอพูดถึงการออกแบบตัวด้านหน้าบ้านนิดนึงนะครับ ตัวด้านหน้าบ้านเนี่ยเขาออกแบบให้มาเป็นคล้ายๆกับกล่องสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่มากๆเลยครับ ด้านหนึ่งเนี่ยจะเป็นกระจกหน้าต่างของห้องนั่งเล่น double volume นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นระเบียงของตัวห้องนอน master bedroom ด้านบนครับ โดยจะมีการออกแบบคานเนี่ยให้เชื่อมต่อกันด้วย แล้วก็กระจกทุกบานในบ้านเนี่ยเป็นกระจกสีเขียวตัดแสงด้วยครับ ส่วนบริเวณด้านหน้าบ้านทางด้านล่างเนี่ยนะครับทุกคนสังเกตว่าตัวชานพักด้านหน้าบ้านเนี่ยค่อนข้างใหญ่เลย เราสามารถที่จะวางเป็นชุดโต๊ะม้าหินรับแขก หรือว่าเป็นชุดเก้าอี้ไหวรับแขกด้านนอกบ้านเนี่ยไว้ที่บริเวณตรงนี้ได้นะครับหรือจะทำเป็นพื้นที่จอดจักรยานจอดสกูตเตอร์ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถรองรับและก็ทำได้เช่นเดียวกันครับทีนี้ไปดูประตูบ้านนะครับทุกคนประตูทางเข้าหลักของตัวบ้านจะอยู่ด้านหลังตรงบริเวณนี้เลยนะครับโดยประตูทางเข้าหลักของตัวบ้านนะครับทุกคนจะเป็นประตูไม้ขนาด oversize แบบนี้เลย ด้านล่างเนี่ยจะมีตัว digital door lock ให้นะครับเราสามารถที่จะเลือกใช้ประตูเนี่ยด้านใดด้านหนึ่ง หรือจะเปิดทั้ง 2 บานในกรณีที่เราขนของชิ้นใหญ่หรือมี wheelchair เนี่ยเข็นเข้าบ้านก็ได้เช่นเดียวกันครับถัดจากตัวประตูเข้ามานะครับทุกคนเราจะเจอกับโถง foyer บริเวณตรงนี้ก่อนนะครับพื้นที่บริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นพื้นที่สำหรับเตรียมตัวก่อนที่จะออกไปข้างนอกบ้านนะครับก็สามารถที่จะ built-in เป็นกระจก หรือว่าเป็นชั้นวางของเล็กๆสำหรับหยิบพวกกุญแจรถ หรือว่าอุปกรณ์จำเป็นก่อนจะออกไปด้านนอกได้ครับทีนี้พอเราเข้ามาบริเวณด้านในตัวบ้านเนี่ยก็จะเจอกับโถงขนาดใหญ่ก่อน อันนี้บอกก่อนนะครับว่าการตกแต่งของตัวบ้านเนี่ยเป็นการตกแต่งเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับลูกค้าเท่านั้นนะครับแต่ว่าตัวบ้านจริงที่ลูกค้าจะได้เนี่ยจะเป็นบ้านเปล่าทั้งหมดเลยนะครับทีนี้ด้วยความที่ขนาดของบ้านเนี่ยค่อนข้างใหญ่มากนะครับเราจะเห็นได้ว่าเขาจะมีการออกแบบพื้นที่หลาย ๆ พื้นที่เนี่ยให้มัน connect ติดกันตามคอนเซปต์ของตัวบ้านที่ต้องการให้ผู้คนทุก ๆ คนในบ้านเนี่ยมี space ของตนเอง แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้ในขณะเดียวกันด้วยนะครับพื้นที่บริเวณแรกตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของพื้นที่ นั่งเล่นนะครับที่อยู่ติดกับบริเวณรับประทานอาหารแบบนี้นะครับทุกคนซึ่งฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่เขาออกแบบมาให้มัน connect กัน แต่ว่าเราสามารถที่จะ customize บ้านของเราเนี่ยให้เป็นพื้นที่ที่แยกกันก็ได้นะครับโดยจะแบ่งออกเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ living area ทางด้านขวาก่อน แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ใช้สอยทางด้านซ้ายแบบนี้นะครับทีนี้นะครับเป็นขอพาทุกคนไปดูส่วนของพื้นที่ที่เป็นพื้นที่พักผ่อนหรือว่า living area ก่อนแล้วกันนะครับตรงบริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นชุดโซฟาที่ทางโครงการเขาตกแต่งมาให้ดู เป็นโซฟาที่ขนาดค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับสามารถใช้งานพร้อมกันได้ 6-8 คนเลยนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็นชุดbuilt-in ทีวีให้ด้วยนะครับก็ทำเป็นห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นได้เหมือนกันในบริเวณตรงนี้นะครับและส่วนถัดมาด้านในครับทุกคนด้านในเนี่ยจะเป็นพื้นที่ของห้องรับแขกหรือว่าห้องนั่งเล่นที่เป็น double volume นะครับตรงนี้เนี่ยจะมีกระจกหน้าต่างขนาดใหญ่ที่ทำให้ห้องเนี่ยดูโปร่งมากๆเลยด้วย แล้วก็เพดานเนี่ยสูงขึ้นไปจนถึงชั้นบนสุดของบ้านเลยนะครับเป็น double volume ที่พอมานั่งเนี่ยรู้สึกว่า มันมีความโปร่งแล้วก็มีความนั่งสบายน่าใช้งานมากๆ เป็นพื้นที่ที่เหมาะจะนั่งพักผ่อนหรือว่าจะรับแขกก็สามารถทำได้อย่างอิสระเลยครับ ทีนี้ในบริเวณเดียวกันนะครับทุกคนจะมีห้องนอนที่อยู่ในชั้น 1 ของบ้านด้วย ห้องนอนนี้นะครับในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาทำมาเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุครับทุกคน ตัวประตูด้านหน้าห้องนอนเนี่ยจะเป็นประตูบานเลื่อนด้วย ด้านในเนี่ยก็จะมีฟังก์ชันสำหรับผู้สูงอายุหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็นตัวห้องน้ำที่ห้องน้ำเองเนี่ยก็จะเป็นประตูขนาดใหญ่พิเศษ สามารถเข็นวีลแชร์เข้าไปได้เป็นประตูบานเลื่อนด้วยนะครับและด้านในเนี่ยก็จะมีพื้นที่อาบน้ำที่ค่อนข้างกว้าง รวมถึงมีฐานสำหรับนั่งอาบน้ำของผู้สูงอายุด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำห้องนี้เป็นห้องนอนเนี่ยก็สามารถที่จะทำเป็นห้องทำงานที่มีห้องน้ำในตัวได้ด้วย ต่อไปนะครับทุกคนไปดูส่วนของพื้นที่ใช้สอยกันครับ ส่วนของพื้นที่ใช้สอยเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่บริเวณตรงนี้ที่ติดกับห้องนั่งเล่นเลยนะครับทุกคน พื้นที่ตรงนี้ทางโครงการเขาออกแบบมาให้ เป็นพื้นที่สำหรับวางโต๊ะรับประทานอาหารนะครับ ในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 8 ที่นั่งมาให้ ซึ่งมีขนาดพอดีกับบ้านตัวอย่างหลังนี้ที่มีถึง 5 ห้องนอนนะครับทุกคน ซึ่งพื้นที่ใช้สอยเนี่ยก็จะสามารถเข้าออกได้จากทางโรงรถผ่านประตูบานนี้ด้วยนะครับทุกคน และในพื้นที่ใช้สอยตรงบริเวณนี้เนี่ยก็ยังมีห้องน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำสำหรับใช้ในพื้นที่ชั้น 1 บริเวณรับแขกด้วยครับ ซึ่งถ้าหากสังเกตดีๆนะครับทุกคนพื้นที่บริเวณตรงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ส่วนรับแขกไล่มาจนถึงบริเวณนี้เนี่ยจะค่อนข้างโปร่งมากเนื่องจากว่าทาง AP เนี่ยเขาออกแบบพื้นที่ที่เอาไว้สำหรับรับแสงเนี่ยก็คือตัวหน้าต่างบานนี้นะครับแล้วก็ประตูทางด้านนี้เนี่ยค่อนข้างใหญ่มาก มันจะส่งผลให้พื้นที่ในชั้น1เนี่ยค่อนข้างโปร่งเลยนะครับซึ่งประตูบริเวณโซฟาตรงนี้นะครับก็เป็นประตูที่สามารถเชื่อมต่อออกไปทางหลังบ้านได้ด้วย ถ้าเกิดใครจะทำเป็นสวนเป็น terrace นั่งเล่นเนี่ยก็สามารถต่อเติมเพิ่มเติมได้ครับต่อไปนะครับทุกคนจะเป็นส่วนของครัวครับครัวของบ้านหลังนี้ที่ให้มาเนี่ยเป็นครัวที่ขนาดค่อนข้างกว้างเลย ตัวพื้นเนี่ยจะลดลงไปจากตัวบริเวณตัวบ้านเนี่ยเล็กน้อยนะครับในครัวเนี่ยจะมีหน้าต่างบานเลื่อนมาให้ 2 บานสำหรับระบายอากาศด้วยนะครับแล้วก็ยังมีการติดตั้งพัดลมดูดอากาศเพิ่มเติมให้ด้วยครับในส่วนของครัวเนี่ยจะสามารถเปิดประตูออกไปเชื่อมต่อกับโซนซักล้างทางด้านหลัง รวมถึงจะมีห้อง maid และก็ห้องน้ำสำหรับ maid เนี่ยอยู่ในโซนบริเวณเดียวกันด้วยครับและก็ส่วนสุดท้ายของบริเวณชั้นหนึ่งนะครับทุกคนบริเวณใต้บันไดเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ที่เป็นห้องเก็บของ รวมถึงอุปกรณ์เบรกเกอร์ต่างๆเนี่ยก็อยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับและเดี๋ยวส่วนต่อไปเนี่ยเราให้ตินนาพาทุกคนไปดูพื้นที่บริเวณชั้น 2 กัน
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ชั้น 2 ของตัวบ้านกันค่ะ เมื่อขึ้นมาถึงแล้วเนี่ยเราก็จะเจอกับโถงที่จะจำแนกแยกไปยังห้องต่างๆค่ะ ซึ่งในโถงตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นพื้นที่ชั้นลอยเหนือบันไดค่ะ บ้านตัวอย่างเนี่ยเขาก็จะทำเป็นเหมือนพื้นที่นั่งเล่นเล็ก ๆ หลบมุมเป็นส่วนตัวเอาไว้ แต่ถ้าบ้านไหนเป็นชาวพุทธเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ก็เหมาะสำหรับการทำเป็นห้องพระค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อกับโถงรับแขก double volume ข้างล่างค่ะ ซึ่งในบ้านตัวอย่างเขาจัดมาให้ดูเป็นห้องทำงาน ซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เหมาะสม เพราะว่ามีความโปร่งและแสงธรรมชาติเนี่ยเข้าถึงได้เพียงพอค่ะ และติดกันเนี่ยก็จะมีห้องน้ำของโถงชั้น 2 ด้วย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องนอนทั้ง 4 ห้องกันเลยดีกว่าค่ะ โดยทางซ้ายมือของติ๊บทั้ง 3 ห้องนะคะ จะเป็นห้องนอนรองทั้งหมดค่ะ ห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องเดียวที่ไม่มีห้องน้ำในตัว แต่ก็อยู่ติดกับห้องน้ำตรงโถงกลางของชั้น 2 ค่ะ ในบ้านตัวอย่างเขาแต่งมาให้ดูเป็นเหมือนห้องพักผ่อน ห้องดูหนังเป็น theater room ส่วนตัวพร้อมโปรเจคเตอร์ไอเดียค่อนข้างดีเลยค่ะ ส่วนต่อไปนะคะเป็นห้องนอนรองค่ะ ที่มาพร้อมกับห้องน้ำในตัวทั้ง 2 ห้องเลยค่ะ โดยขนาดเนี่ยจะแตกต่างกันอยู่นิดหน่อย แต่ว่าฟังก์ชันด้านในเนี่ยทั้งห้องน้ำในตัวแล้วก็ walk-in closet ย่อมๆเนี่ยเหมือนกันเลยค่ะ แต่ห้องที่อยู่มุมเนี่ยจะกว้างกว่านิดหน่อย มีพื้นที่หน้าต่างมากกว่า และก็มีพื้นที่สำหรับทำเป็นโต๊ะทำงานหรือว่าที่นั่งเล่นค่ะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของห้อง Master Bedroom กันค่ะ โดยขนาดของห้อง Master Bedroom เนี่ยจะกินพื้นที่เกินครึ่งหนึ่งของชั้น 2 ของโซนหน้าบ้านเลยค่ะ เมื่อเข้าไปถึงด้านในเนี่ยก็จะพบว่าห้องนี้เนี่ยโปร่งมากๆเลยค่ะ เนื่องจากมีช่องแสงขนาดใหญ่ถึง 2 จุดด้วยกัน นั่นก็คือประตูกระจกบานเลื่อนและหน้าต่างค่ะ ซึ่งพื้นที่ของระเบียงด้านนอกเนี่ยเป็นระเบียงขนาดใหญ่เต็มความกว้างของห้อง Master Bedroom เลย พื้นที่ค่อนข้างเหลือเฟือมากๆ สามารถปลูกต้นไม้ทำเป็นพื้นที่นั่งเล่น คือขนาดใหญ่มากแถมยังมีพื้นที่ในร่มและกลางแจ้งด้วยค่ะ ส่วน Master Bedroom ด้านในเนี่ยนะคะ บริเวณที่วางเตียงถือว่ามีขนาดใหญ่มากๆ ใส่เตียง king size ได้สบายๆเลยค่ะ ปลายเตียงก็สามารถติดตั้งทีวีแขวนผนังขนาดใหญ่ หรือจะติดเป็นโปรเจคเตอร์ทำ home theater อีกสักชุดในห้องนี้ก็ได้ค่ะ ติดกันนะคะจะเป็นส่วนของ walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำค่ะ ตัว walk-in closet นะคะ ขนาดค่อนข้างใหญ่เลย รวมถึงห้องน้ำเองก็มีขนาดใหญ่เช่นกันค่ะ ทางโครงการเนี่ยเขาออกแบบห้องน้ำ master bedroom มาได้ดีมากๆ ช่องแสงและหน้าต่างบานกระทุ้งสำหรับระบายอากาศถึง 2 จุด มีอ่างล้างหน้าแบบ his and her อ่างอาบน้ำและพื้นที่อาบน้ำแบบ hand shower พร้อมฉากกั้นกระจกนิรภัยแบบนี้เลยค่ะ
และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของรีวิวโครงการ The City พระราม 9 รามคำแหงครับ ใครที่กำลังมองหาบ้านเดี่ยวที่มีความ luxury หน่อย หลังค่อนข้างใหญ่สามารถอยู่ร่วมกันได้พร้อมกับทุกสมาชิกทุกคนในบ้านเนี่ยแล้วก็มีพื้นที่ส่วนกลางดีๆเนี่ยก็แวะมาดูที่โครงการได้ครับ ตัวทำเลเนี่ยก็ถือว่าเดินทางค่อนข้างสะดวก และก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกรวมถึงแหล่งอุดมสมบูรณ์รอบๆโครงการค่อนข้างเยอะเลย สามารถเข้ามาที่ตัวโครงการได้ หรือว่าจะเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของโครงการด้วยครับ
โอเคค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครชอบโครงการนี้นะคะ และอยากติดตามเราในโครงการต่อๆไปเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้CondoNewb ของพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ